สวัสดีครับเช้าวันจักรีนะครับวันนี้RACHAN ONTOUR เดินทางไปตามคำเชิญในพิธีเปิด มหาสมบัติขุมมหาสมบัติของขุนช้างที่บริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีมีพิธีบวงสรวงครับล่องเรือทางน้ำเสร็จปั๊บมีพิธีบวงสรวงมีการรำแล้วก็มาถวายนางตานี นะครับ สั้นๆเก็บภาพไว้เพราะช่วงนี้เราต้องมาช่วยกันระมัดระวังนะครับมาตรการโควิด -19 สุพรรณบุรีตอนนี้เป็นสีส้มต้องช่วยกันแล้วล่ะครับทุกพื้นที่พอรู้ข่าวนะครับก็ขออนุญาตนำภาพเพื่อให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ท่ามกลางมาตรการและก็การดูแล เชิงอนุรักษ์การท่องเที่ยวไปด้วยครับชม พิธีบวงสรวงนะครับ เปิดขุมทรัพย์ขุนช้าง วันนี้RACHAN ONTOUR มาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีครับ นะฮะเพื่อร่วมกันเปิดขุมทรัพย์มหาเศรษฐีของเศรษฐีสุพรรณผู้ยิ่งใหญ่ขุนช้างครับ นี่ นางรำสาวงามก็เตรียมตัว กระบวนยิ่งใหญ่วันนี้ก็มากระบวนแห่ ช่วยกันดูแลนะครับการป้องกันโควิด -19 บรรยากาศก่อน นะครับ เริ่มลงเรือครับ นี่บรรดาแต่วงของเราสุดยอดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่เราจะเปิดขุมทรัพย์ มหาเศรษฐีขุนช้าง ในวันจักรีนี่ครับ 6 เมษายนที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี หลังจากที่เรามีขบวนแห่นะครับรอบ ลำน้ำธรรมชาติของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าขุนช้างมหาเศรษฐีสวนกล้วยสุพรรณนะครับ สิริโภคานามาสโย นี่ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะและมีบทบูชานะครับสัพพะราชาจิตตังปิยังมะมะเอหิมหาลาภาโชคลาภเงินทองไหลมาลาภะลาภาพวันตุเม นะครับ ขุนช้างมหาเศรษฐีครับ นี่ก็เป็นเครื่องบวงสรวงบรรณาการในวันนี้นะครับสื่อมวลชนดำเนินการแต่ที่สำคัญคือมาตรการในการป้องกันโควิดนะครับ ได้เวลาท่านประธานศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี อานนท์รักผลเป็นประธาน จุด ธูปเทียน เพื่อประกอบพิธีบวงสรวง เปิดขุมทรัพย์มหาเศรษฐีขุนช้าง ขุนช้างนี่ชอบสีแดงตามเมื่อสักครู่ผู้เชี่ยวชาญประกาศไว้นะครับ หมอพราหมณ์ก็ใส่สีแดง ธงก็ธงแดงนะครับก็คือสัญลักษณ์สีที่ชอบ
ก็เชิญท่านประธานจุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ด้วย
เทียนสีแดง ตอนนี้เป็นการรำเพื่อเฉลิมฉลองเชิญขุนช้างเข้าเรือน ท่านสามารถมา New Normal วิถีชีวิตไทยนะครับ
เอาละครับผู้แต่งชุดไทยทั้งหลายจะมาร่วมลำเชิญเลยนะครับ
ที่บริเวณ ศูนย์สวนกล้วยพันธุ์อนุรักษ์
ลำรวยลำรวยคนนี้นะครับลำแล้วรวยครับ
ศูนย์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีนะครับ
ความมุ่งหวังความมุ่งมา่ปรารถนาอย่างพ่อขุนช้าง
อาจารย์นุชวัดป่าครับเริ่ม ประกอบพิธีทางพราหมณ์ครับ
จงสำเร็จจงสำเร็จ จงร่ำจงรวยจงมั่งมีดีเด่นสุขร่มเย็นมาสู่ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับพรจากองค์หลวงพ่อโตก็ดีอดีตเจ้าวาดวัดป่าก็ดีและพ่อขุนช้างก็ดี ขอให้นับแต่วันนี้ไปท่านทั้งหลายจงมีแต่ความรวยรวยรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือว่าท่านจะประสบแต่โชคลาภเงินทองทรัพย์ไม่ขาดตกบกพร่องจากเรือนชานหรือว่าตัวท่านทั้งหลาย พ่อขุนช้างองค์นี้ตัวกับผมเองสมัยเป็นพระรับตำแหน่งที่พระครูสังฆลักษณ์เป็นผู้อัญเชิญมาณวัดป่าเลไล โอ
ตอนนี้เราโหรับ
้ย
ขุนช้างเข้าพิธีครับ
เอาครับ แต่ตีเพลงมันรับผลช้างเข้าเรือนเลย
รับขุนช้างเข้าเรือนครับตอนนี้แต่วงบรรเลงแล้วครับ ทุกคนนะครับจะต้องรักษามาตรการความ ปลอดภัยโควิดด้วยนะครับ
มีมหาบารมีพระคุณช้างจงปรากฏกำเนิดเกิดก่อนให้กรรมและพนี้ด้วยกรรมสิทธิกรรมสิทธิวสิทธิกรรมังสิทธิกาลิยาสิทธิ
ต้องขอบคุณทุกสื่อนะครับ สื่อมวลชนทุกสื่อครับทุกช่อง
จงประสิทธิอยู่ในตัวตนในท่านบารมีท่านจงปรากฏกำเนิดเกิดก่อผู้ใดขอในพรชัยมงคลขอพลสังวาขอให้ท่านนี้จงประทาน ในสิ่งที่อยากจะให้
นี่เป็นแต่วงกลางดงกล้วยนะครับ The Farmer โอ้โหขวัญใจชาวนาจริงๆนี่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปนี้
มีงานมีการเรียกใช้ได้เลยครับ เป่าดีเป่าดังเป่าไม่หยุดเป่าเพราะ
ก่อนที่เราจะ มีขบวนแห่ไปที่งานแม่ตานีพอดีว่า
เป่าแล้วต้องฟ้อน นี่ The Farmer
ท่านเจ้าภาพประสงค์ที่จะ
ติดต่อสอบถามได้กลางดงกล้วยศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี
ให้ ครับได้มา
การถวายพวงมาลัยให้กับพ่อขุนช้างรวยทุกคนครับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและทั่วประเทศนะครับ มาที่ศูนย์รักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีครับ กลางดง กล้วยนะครับขุนช้างมหาเศรษฐีสวนกล้วยสุพรรณขุนช้าง แล้วก็ผู้ จำลองภาพเป็นขุนช้างครับ มาคารวะด้วย ขุนช้างเข้าเฮือนแล้วถวายมาลัยดาวเรืองแล้วนะครับ ถวายเครื่องบรรณาการเข้าตอกดอกไม้เรียบร้อย นี่คือความงดงามของการรำถวายนะครับ ท่านกำลังชม RACHAN ONTOUR เก็บบันทึกภาพ พิธีบวงสรวงเปิดขุมทรัพย์ ขุนช้างที่ศูนย์รักพันกล้วยสุพรรณบุรี หลังจากพิธีการบวงสรวงที่หน้าขุนช้างแล้วเข้าเฮือนแล้วก็มา รำ ถวายนางตานีนะครับ บริเวณเวทีเนี่ยอันนี้ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะมีดนตรีนะครับ ในช่วง 17 นาฬิกาเสาร์อาทิตย์นะครับ สนับสนุนเมืองดนตรีสร้างสรรค์ นี่ครับ ถวายมาที่นี่ครับ